เขามีเงิน อันพวกไม่กินเหล้า
เราบ่สู้
โอ้ วันที่สองมื้อนี้เขาเอิ้น
กินแต่ว่าเขารักษา
ยายหวีเอิ้นมากินอันข้าวตาสำเนียงเอิ้นมากินข้าวอัน สวยนำ
เขาเป็นร้อยละ
เออ
ภาษาสิบบาท
กินอิ่มหลายกันเลย แน่นท้องอยู่
ใจมันมันใจไปซุ้มเทศบาล
เออ ละสิถ่ายให้เบิ่งพี่น้องเฮาผู้ใดบ่ได้มา พุ่นน่ะเขาเฮ็ดเรือนใหม่
เจ้าเอิ้นมาใกล้บ้านสิบสามเลย
เขาเฮ็ดห้องใหม่กว้างขวางโอ้ย อืม พุ่นน่ะ อืม เฮียนเขานะ อีน่าเลี้ยงก็ได้อีน่าเตี้ยก็ได้แม่สิถ่ายให้เบิ่งซะนะ เออ ถ่ายเฮียนตาสำเนียงให้เบิ่งกะโพดกะเหลีย เออ โอ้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 เขาเลี้ยงอิ่มหลายยายสิตาย กินหวาน กินต้มมันแล้วก็กินอัน หวานเย็นอีกบัดนี้ตายตายฉันน้องแนนท้องเล่น ได้สิรีวิวอันให้เบิ่งแหน่ รีวิวก็บ่ได้สมประกอบปานใดดอกแน่นท้องหลายกินอิ่มคัก เออ พุ่นน่ะ สาก็ได้ สาหน่วยนี้หั่นเป็นน้ำใช้ว่าซั่นอือ ก็สิเห็นซุคนแล้วล่ะสาหน่วยนี้ อุ้ยผักขาเลา ผักขาเลา ผักขาเลามันเป็นหุ่มอยู่นี่เลาสิอั่นลัดตั้งหลายหม้องใด ผักขาอืม มีเบิดล่ะบ้านเมืองแต่ว่า ยายเมี่ยงเดี๋ยวนี้บ่ายสองบ่ายสามล่ะพ้องร้อนพ้องกิน อิ่ม เลยสิบ่ได้ดีปานใดดอกเลยสิรีหน่อยๆให้ รีวิวให้หน่อย ครบก็ครบโพดครบเหลือครบ อุปกรณ์ เขาสิเฮ็ดอันห้องให้พ่อให้แม่ชั้นตารางไอ้เล็กนะ เออไอ้เล็กสิเฮ็ดชั้นตารางให้พ่อให้แม่อยู่ ติดแอร์ติดหั้นเพราะว่าผู้เฒ่าแล้ว เออผู้เฒ่าแล้ว กินยากว่าซั่นอืม ขึ้นเรือนยากพู้นน่ะ บ่อึดบ่อยาก บ่อึดบ่อยากหยังอืม นั่นล่ะบ่อึดบ่อยากแล้วก็ อุ้ยเฟียงก็ เฟียงก็เต็ม เฟียงก็เต็มอันสางแล้วล่ะติหั่น รถก็ห้างอืม รถก็ห้างอยู่ สิรีวิวบ่ดีปานใดดอกแต่ว่าแน่นท้องคักอืม พู้นน่ะดีหลายดีหลาย อืม ไอ้เล็กไอ้ก้อย ไอ้เล็กสิมาเฮ็ดเรือนตารางให้แม่ สิเฮ็ดเรือนใหม่
เราบ่ต้องการเรื่องนั้น ต้องการเรื่องที่สร้างอนาคตเราบ่ต้องการเราพอแล้ว บ่ต้องการ
เจ้าอันนึงเขาเอาหนึ่ง
เพราะว่าช่องหนึ่งเสียมาหาเราน่ะโทรมาหาเราน่ะ
ตั้งที่ดีเครื่องเม็ด
เขากำลังเฮ็ด
เราบอกว่า
มันมีเก่าได้มัน
อยู่
พ่อบ่ว่างพ่อบ่ว่างพ่อบ่ว่างพ่อ
ไม่ค่อยดีเลยแต่ว่าก็จีเป็นไม่ดี
เขากำลังเฮ็ดอยู่
บ่ว่าง เข้าใจไป
คือครึ่งเม็ดว่าเครื่องเม็ดเก่ามันคนเดียวก่อน
อืม
แม่ลูกเขาเป็นหมออยู่
มันเป็น สามเหลี่ยมมา
ลูกแล้วน่ะเป็นหมออยู่โรงพยาบาลเขาเนี่ยเขาก็ได้ไปเฮ็ดงานอยู่เทศบาล
โอ้ยเย้ยแน่นท้องละตาสำเนียงเอ้ย
นี่แหละผู้นี่แหละที่เป็นนายกต่อไปน่ะ
อืม
เออ
แรกๆกับป้า
นี่ล่ะห้องนี่ล่ะเขาสิเฮ็ดให้พุ่นน่ะพุ่นผู้สร้าง
เพราะยายหมอนี่แหละที่ขึ้นนายก
อืมสร้าง
เออ
อ๋อเป็นครูหมอ
อืม อืม
เอาแม่บอกก้อยนี่คือว่า
ก็
ครูลำบากเลยบ่
นี่ล่ะ
เดี๋ยว
อืม
เมียเจ้าคือว่าเท่าสกายเมียคือว่าสกาย
ก็ว่าพี่ไอ้ว่าฟังมังกรฟังมังกรเนี่ย
บัดนี้สิเฮ็ดครัวใหม่ให้แม่บัดนี้เฮ็ดมืดตึ๊บ
คันฟังเบิ่งคันกระแสมาดีก็เราขึ้น
เออ อืม
มันก็มึงเออมันก็จะ
แม่นบ่ล่ะ คันว่ากระแสบอกว่ามันจะมือสู่แห้งก็สั่นก็เอาปากไก่มาลง
อืมอืมอืม
แล้วค่อยขอเป็นยังเขาต้องเขาไปต้องเขา
คือเขาเป็นผู้บริหารจัดการเหมือนคือเขา
เออ เนียน
อืม เย้ยแน่นเย้ยเมียอาจสิรีวิวบ่ดีดอกอืม
มันบ่แม่น ตู้กบ คนนั้นเนี่ยกันหัวจักท่องทางไปหาก็ต้องจะไปหาน้ำเขาเด้
มันสิไปถ่ายอันสาให้เบิ่ง
คือเจ้าไปหากบหาป่าเนี่ยเคยไปน้องใครไปน้องมัน
พู้นน่ะ <laughs> ตาสำเนียง
จะต้องทาง
ตึกป่า
จักไปเพราะตอนนี้มันไม่โยนบ่ล่ะ
ขังอยู่นั่นน่ะ
มันไม่จะกับว่าจักไปยังเขาเนี่ยนะ
อือนั่นน่ะ นั่น
มันต้องไปเนี่ยมึงก็
พอเบิด
เดี๋ยวอันนี้ เขา มันมาเป็นกระตั้งแต่ว่าเขาหูจักเราบ่ล่ะเขาก็กินน้ำมันมันแล้วอะไรมันก็กินปั่นปั่นกูปั่นกูกู
อืมไก่ คอกไก่คอกกาไก่ก็เต็ม
อะไรกับปั่นพี่มันกูกูกูนะแบนเครื่องแบนเครื่องเครื่องก็
หมูก็เต็ม
ก็ย่านพอได้ย่าน
พอเบิดพอเบิด บักหอยก็กินนี่ <laughs> กินบักหอยดิบ
คอยกับเบิ่งเจ้าตลอด
หอยจูบก็อยู่นี่หอยอันเชอรี่ก็อยู่นี่
สมัยหน้าเจ้ากับ
อืม
บ่ต้องให้ผมเว้าหรอก ถือว่า
พอเบิดพอเบิด พุ่นน่ะ
บ้านเนี่ย
งุ้มกินนี่โลด
ขาดทุกคน
คันบุญวาสนามีให้ก็ได้เบิ่งเจ้าฮอด
อืม อืม
อ่ากระดูกเขาหมอ ลาขอกระเดียด
นักดีกาบ้าเจ้า
พุ่นน่ะป้าน่ะเสลอเสเลอยู่
คือเขาตายก่อนแล้วกันแล้ว
พุ่นน่ะ
เด้อ
บอกกัน
เสลอเสเลอยู่
บอกกันไม่ได้คือยังไงเอาที่จันครับอัน กู
พุ่นน่ะ
เอาบอกจันมาเอาเงินไปซื้อผ้าใต้พอนั่นเอาจากไม่ตายก่อน
สาน่ะ นั่นน่ะ
แต่บ่เนี่ย
บักหอย
ว่าคันบุญวาสนาน้องมีก็
หอยจูบก็อยู่นี่
น้องก็สิเบิ่งได้ฮอดสุดท้าย
แล้วมันเหมือนกัน
เออคันว่าบุญวาสนาน้องจะได้
อืม
เบิ่งเจ้านะ
พุ่นน่ะมีเบิดมีเบิดพุ่นน่ะสาหน่วยใหญ่ๆหั่นน่ะ
เราก็บ่ไป
อืม พุ่นน่ะ มันครัวยายต่อม พุ่นน่ะบักม่วงต้นเนี่ย
บ่ให้ตายบ่ให้ตายก่อน
เออ
ตายก่อนวางเถอะตุ้ย
ข้อกบข้อเขียดกว้างขวางวงวานไปทางนั้นล่ะยาย ยายย่างบ่ฮอดคันว่านะไอ้ไผก็ได้ พุ่นน่ะปลาน่ะ อึดแต่อยากพ่อเบิดพ่อเบิด อืม เฮ้ยพ่อเบิดพ่อเบิดปลาก็กินนี่ หอยก็กินนี่กุ้งก็กินนี่ อืม มีเบิด ครบแล้ว
เย่วางที่หลักไว้มื้อนึงเย่ว่ากับอีเกียจะโดนแล้วล่ะ โอ้ยอันหน้าคู่น่ะ อัน อันอันประวัติคนดีดีม่วนม่วนว่าซั่นแม่หลดอยากให้เราอ่านให้แม่อยู่ว่าซั่น บ่แม่บ่เป็นผู้ซั่นไปสิอ่านให้เจ้าดอกใส่เกี่ยวอันนั้น
โอ้
ไปสิอ่านให้เจ้าดอกซั่นเกี่ยววางสิล่ะ
เออสต็อปกันเด้อ สต็อปกันเด้อหั่นล่ะ ย่างบ่รอบหรอกเมีย
อยากให้น้อง
กินอิ่มหลายทั้งหวานทั้ง
อ่านประวัติ
อันนั้น